วันนี้ที่หอประชุมสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความยากลำบากจากอุทกภัย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ ถุง นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนรับถุงยังชีพพระราชทาน มอบให้แก่ตัวแทน เจ็ด อำเภอ เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป ส่วนที่วัดสัมปะซิว ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ หกสิบ ถุง และมอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่ หกร้อย ถุง พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลบางปลาม้า อำเภอบางปลาม้า มอบถุงยังชีพพระราชทานและเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ สอง ราย ทั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลร่องมรสุมและอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่และคมปาซุ ทำให้มีฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำ และในวันเดียวกันนี้โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จะตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่ สาม อำเภอจังหวัดสุพรรณบุรีได้แก่ โรงครัวพระราชทานที่บ้านขนมจีน อำเภอบางปลาม้า ประกอบอาหารจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กล่อง โรงครัวพระราชทานที่วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง ประกอบอาหารจำนวน สามพันสามร้อย กล่อง และโรงครัวพระราชทานที่เทศบาลตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ประกอบอาหารจำนวน สองพันสองร้อย กล่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัย ส่วนที่องค์การบริหารส่วนตำบลสำริดพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารปรุงสุกวันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เมนูวันนี้ได้แก่ข้าว ผัดพริกแกงไก่ชิ้น ผัดผักหมูชิ้น ผัดกระเพราหมูสับและไก่ยอ โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่โรงครัวพระราชทานเทศบาลตำบลอินบุรี อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้กับ หก ชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กล่อง โดยดำเนินการเป็นวันที่สอง